สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ที่มีชื่อว่า Nouvelles ครับผมซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นซีรีส์ที่ผมก็เตรียมการเอาไว้และทีนี้เนี่ยผมไปนึกถึงคลิปคลิปหนึ่งครับผมที่ท่านผู้ชมมาเคย request เอาไว้ครับคือปกติเวลา request มาที่ผมเจอสุดนะก็จะเป็นพวกแบบคลิป keyword อะไรบ้างอย่างนี้เนาะที่เราทำกันมาในจักรวาลการ์ดครับแล้วที่ท่านผู้ชม request หัวข้อหนึ่งเนี่ยผมจำได้ว่าท่านผู้ชมอยากให้ทำคลิปที่มันเป็นแบบ monster ที่เป็นแบบว่าตัวอาหารอยู่ใน artwork อะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าผมพยายามหาหาหาแล้วทีนี้ก็ไม่เจอแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีหนึ่งในความหมายก็คือว่ารวบรวมพอจะทำเป็นคลิปหนึ่งไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับคือก็เลยแบบว่าผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมท่านนั้นยังอยู่ในช่องผมอยู่หรือเปล่านะครับแต่ทีนี้นะคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้หน่อยนึงไหมนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ซีรีส์ Nouvelles นะครับผมเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากครับผมคือผมโยงมาจาก monster ตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาไม่นานนะครับผม monster ตัวนั้นก็คือไอตัวนี้ครับคือ Angry Burger ครับไอตัวเนี้ยนะครับมันมีต้นตอมาจาก monster พิธีกรรมตัวหนึ่งซึ่งก็คือไอตัวนี้ครับผมหน้าตาคล้ายกันไหมนะคือเป็นเบอร์เกอร์ที่อ้าปากขย้ำแดกศัตรูได้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับและทีนี้ e Angry Burger เนี่ยครับผมพอมันออกมาปุ๊บผมก็ไปสังเกตว่าเอฟเฟกมันมีการพูดถึง monster ซีรีส์หนึ่งที่มีชื่อว่า Nouvelles ครับแล้วทีนี้พอไปหาดูซีรีส์นี้ซิว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงโอ้โหบอกได้เลยว่าบันเทิงคือเป็นซีรีส์ที่ผมเดี๋ยวพอทำคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันว่าพวกมันเนี่ยมีความเป็น lore story อะไรให้เราหรือเปล่าเพราะว่าที่จริงถ้าดูจากพวก artwork ของพวกมันที่โยงไปโยงมาแล้วคือแบบคนนึงมันไปโผล่ใน artwork อีกอันนึงอะไรเงี้ยซึ่งดูแล้วเป็นแบบว่านักทำอาหารนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคำว่า Nouvelles นะครับมันก็มีที่มาที่ไปด้วยก็คือเป็นชื่อคอร์สอาหารอันหนึ่งนะครับซึ่งดูแล้วจะมีที่มาที่ไปจากฝรั่งเศสนะมันจะมีชื่อเต็มๆว่า Nouvelles Cuisine นะครับผมซึ่งก็จะมีการว่าเรื่องของอาหารแล้วพอเป็นอาหารฝรั่งเศสปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกคอร์สต่างๆมีเนื้อมีปลา มีสลัดอะไรพวกนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ monster ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ monster พิธีกรรมโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น monster ทรงนั้นครับที่ออกเป็นแนวว่าเฮ้ยเหมือนเป็นวิญญาณสถิตประจำอาหารแนวนั้นอะไรเงี้ยนะก็จะมีความบันเทิงน่ารักน่ารักในสไตล์ของการเป็น monster ธีมอาหารครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าท่านผู้ชมเคย request ว่าอยากให้ทำ monster ที่เป็นอาหารอยู่ใน artwork อะไรเงี้ยสักหน่อยคือผมยังรวบรวมแล้วก็ยังไม่กล้าฟันธงว่ามันจะเป็นคลิปได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าในคลิปนี้คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ได้นะเพราะว่าธีมของการ์ดมันก็เป็นแนวอาหารจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแก้ขัดกันไปตรงนี้ก่อนได้และผมก็เชื่อเลยว่าใครที่แบบชอบ monster แนวๆแบบว่าเฮ้ยเป็นอาหารที่มันดูไม่ได้เป็นซีเรียสเป็นเครื่องจักรยิงตู้มเป็นมังกรยิงพลังนู่นนี่ผมว่าซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์เสน่ห์ความชอบในจุดนั้นได้เหมือนกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวันนี้ผมยกมาให้หมดเลยนะครับผม monster ที่ติดชื่อ Nouvelles นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกการ์ดเวทมนต์กับดักโดยการ์ดเวทมนต์กับดักที่จะโยงกับซีรีส์นี้ได้หน่อยนะครับก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Recipe ครับ Recipe ก็เป็นตำราอาหารอะไรแบบนั้นเนาะโดยการ์ดในซีรีส์นี้จะมีอะไรยังไงบ้างก็ไปรับฟังกันเลยเริ่มที่ monster ตัวแรกเลยนะครับผมปัวโซเนียเดอร์นูเวลส์ครับปัวโซเนียเดอร์นูเวลส์เป็น monster pendulum ธาตุมืดเผ่า fairy level 1พลังโจมตี700ป้องกัน 1,700 เนื่องจากว่าเป็น Pendulum เนาะ Pendulum Scale ของไอ้ตัวนี้อยู่ที่ 8 นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ Pendulum คือใช้งานได้ turn ละครั้งด้วยการที่ว่าถ้ามอนสเตอร์บน field ของเราเนี่ยมีตัวพิธีกรรมอยู่นะเราสามารถเลือกมอนสเตอร์บน field มา 1 ตัวครับผมเสร็จแล้วอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แล้วไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกบน field ตอนแรกนั้นก็ให้เปลี่ยนสภาพรุกรับไป และเอฟเฟกต์หลักในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้อย่างที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เลือกใช้งาน 1 ใน2เอฟเฟกต์นี้ก่อนเลยครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับก็คือว่าเลือกการ์ดติดชื่อ Recipe 1 ใบหรือมอนสเตอร์พิธีกรรมที่เลเวล1 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับหรือจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า remove การ์ดที่อยู่ในสุสานของเราเป็นการ์ดที่ติดชื่อ Recipe นะครับผม remove ตามจำนวนที่เราต้องการ โดยตรงนี้เรา remove ไปกี่ใบนะครับผมเราจะสามารถเอามอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles ที่มีเลเวลเท่ากับจำนวนมอนสเตอร์ที่ remove ออกจากเกมนั้นไป โดยเลือกจากบนมือแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับอ่ะเรียกว่าเป็นการตัดการใช้การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมออกไปนั่นเองนะแล้วทีนี้นะครับเอฟเฟกที่ 2 เลยนะ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูก release ไปแล้วทีนี้มันไปหงายหน้าอยู่บน Extra Deck เมื่อไหร่นะครับผมให้เอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ครับซึ่งคุณปัวโซเนียตัวนี้นะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่หลังจากนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นไอ้ตัวนี้ไปโผล่ใน artwork ของพวกการ์ดเวทมนต์ Recipe อีกอยู่พอสมควรได้เลยครับซึ่งนักทำอาหารคนที่ 1 ผ่านไปนะครับผมคนที่ 2 มาเลยครับผมเชฟเดอร์นูเวลส์ครับเชฟเดอร์นูเวลส์เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวล3พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 Pendulum Scale ของตัวนี้ก็0นะครับผมโดยที่ถ้าวางคู่กับตัวปัวโซเนียเมื่อกี้นะครับก็จะอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล1ถึงเลเวล7กันได้เลยทีเดียวเชียวนั่นนี่แล้วทีนี้เอฟเฟกต์ Pendulum ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่ามีอยู่2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งด้วยเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมใช้งานได้ในตอน Main Phase ของเราเอาการ์ดติดชื่อ Nouvelles ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์ Pendulum จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับการ์ดติดชื่อ Nouvelle ก็จะมีทั้งเวทมนต์เนาะมีพวกมอนสเตอร์พิธีกรรมอย่างนี้เนาะก็ไอพวกนั้นเอาขึ้นมาบนมือได้นั่นเองครับแล้วเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ให้เราอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษด้วย แล้วทีนี้ก็จะมาที่เอฟเฟกในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกของตัวนี้นะครับตัวของเชฟนะก็จะมี3เอฟเฟกนะครับผมโดยเอฟเฟกที่ 1 สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งคือใน turn ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟก1ตัวที่อยู่บน field เสร็จแล้วเราสามารถเพิ่มเลเวลของมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ 1 2 หรือ3เลเวลไปเลยครับแล้วเอฟเฟกที่ 2 ก็ใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันนะครับนั่นก็คือว่าถ้ามีมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดชื่อ Recipe 1 ใบ จากบนมือหรือจากใน deck หรือจากสุสานก็ได้ครับผมเอา remove ออกจากเกมเสร็จแล้วเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมใบนั้นก็จะทำงานนะครับทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่อที่จะอัญเชิญพิธีกรรมมอนสเตอร์ของเราลงไปบน field ได้ ก็ไปรวมเลเวลกันตามสะดวกนั่นเองเนาะแล้วทีนี้เอฟเฟกที่3นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูก release จากบน field ไปแล้วก็ถูกเอาไปวางหงายหน้าบน Extra Deck นะครับผม เราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ครับ และก็ตามมาด้วยมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมมอนสเตอร์ Pendulum ตัวที่ 3 แล้ว Paticiel Kuvel ครับ Paticiel Kuvel เป็นมอนสเตอร์ Pendulum และก็เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นด้วยนะครับผมเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดเผ่า fairy เลเวล 5 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 700 ครับ การ์ดใบนี้ Pendulum Scale ก็อยู่ที่ 1 นะครับ ในฐานะที่เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นแล้วมันเป็น Pendulum ด้วยก็ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ โดยในฐานะเอฟเฟกต์ Pendulum ของมันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันวางอยู่บน Pendulum Zone แล้วอีกฟากของ Pendulum Zone เนี่ยไม่มีการ์ดอยู่นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ Pendulum ที่หงายหน้าอยู่บน Extra Deck ของเรา 1 ตัว เอาไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ครับ และคราวนี้ในฐานะมอนสเตอร์ฟิวชั่นของตัวคูเวลตัวนี้นะครับผมคือมันจะต้องอัญเชิญด้วยวิธีการใช้มอนสเตอร์ Pendulum 2ตัวฟิวชั่นกันลงมาครับและทีนี้มันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นอย่างเดียวไม่พอนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกของตัวมันเองในฐานะที่ไม่ใช่ของ Pendulum ด้วยนะครับเอฟเฟกนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน monster zone ถูกทำลายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ครับก็เป็นเอฟเฟกที่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับสไตล์ของ Pendulum ตามนั้นนะซึ่งมอนสเตอร์ Pendulum เนี่ย3ตัวหลักๆนะครับแล้วก็มีตัว 1 ตัวจาก Extra Deck ใช่ไหมซึ่งก็คือเป็นตัวฟิวชั่นนะครับคราวนี้เราจะมาเจาะมอนสเตอร์พิธีกรรมของซีรีส์นี้กันแล้วครับมอนสเตอร์พิธีกรรมของซีรีส์นี้นะครับผม <laughs> บ้าบอคอแตกมีตั้ง 6 ใบนะครับผมมอนสเตอร์ตัวแรกเลยครับผม Beria Base de Nouvelle ครับผม Beria Base de Nouvelle เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวล 1 พลังโจมตี 400 ป้องกัน 1,850 ครับซึ่งบอกก่อนนะครับว่าชื่อการ์ด The Nouvelles เนี่ยจะเป็นชื่อที่อยู่ในชื่อการ์ดของพวกมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวคำขึ้นต้น ซึ่งเท่าที่ผมดูตัวคาตาคานะของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันน่าจะอ้างอิงความเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับอ่ะทีนี้ก็ผมมั่นใจเลยว่าผมอ่านชื่อไม่ถูกแน่นอนนะครับในเชิงของสำเนียงฝรั่งเศสเนาะแต่ก็จะยึดโยงกับเสียงอ่านตามรูปแบบคาตาคานะของญี่ปุ่นก็แล้วกันนะครับผมอย่างตัวเวเลียเบสตัวนี้นะครับผมมันก็จะเกิดจากการใช้การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดชื่อ Recipe ครับซึ่งหมายความว่าพิธีกรรมมันก็มีหลายใบใช่ไหมครับก็แล้วแต่เลยว่าจะเข้าเงื่อนไขไหนการ์ดใบนี้ก็จะมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วให้หงายหน้าการ์ดใบบนสุดของ deck ขึ้นมา 5 ใบ พอหงายหน้าขึ้นมาแล้วนะครับผมเอาการ์ดติดชื่อ Nouvelle 1ใบจากในนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือ หลังจากนั้นเอาการ์ดที่เหลือกลับเข้าไปไว้ใน deck ครับ แล้วเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์หรือตกเป็นเป้าการโจมตีเมื่อไหร่ให้เราเอาการ์ดใบนี้กับมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field 1ตัวครับผมโดยเป็นมอนสเตอร์ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ release การ์ดใบนี้กับมอนสเตอร์1ตัวนั้นที่เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวติดชื่อ Nouvelle ที่มีเลเวล2หรือ 3 จากใน deck หรือจากบนมือก็ได้นะครับผมอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษสบายๆแบบนี้เลยครับซึ่งเป็นเงื่อนไขการตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์เล็งหรือโจมตีเล็งมายังการ์ดใบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วทีนี้เรายังสามารถใช้มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ในการที่จะ release ใช่ไหมหรืออีกอันหนึงเรายังสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Nouvelle จากใน deck ออกมาได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานเอฟเฟกต์ดูแล้วง่ายกว่าที่คิดนะครับนี่และการ์ดใบต่อมาครับผม Confirus the Nouvelles ครับ Confirus the Nouvelles เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล2พลังโจมตี 800 ป้องกัน 1,850 การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดชื่อ Recipe ในการอัญเชิญมันลงมาเช่นกันครับ แล้วเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี 2 อย่างนะครับ แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว เราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่อยู่บน field เสร็จแล้วทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับผมแน่นอนว่าพอเป็นทรงนี้เป้าหมายก็น่าจะเป็นบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไปเนาะแล้วเอฟเฟกที่2นะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบเนี้ยตกเป็นเป้าการโจมตี หรือตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดเราสามารถเอาการ์ดใบนี้แล้วก็มอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวหรือของเราก็ได้นะครับผม release ไปเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles 1ตัวจากใน deck หรือจากบนมือก็ได้เป็นตัวเลเวล3ถึงเลเวล4นะครับอัญเชิญพิธีกรรมลงมาบน field ได้ครับก็เอฟเฟกโหดคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับคือแบบถ้าเกิดว่าหลายๆตัวมันมีเอฟเฟกแนวนี้แสดงว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมของ deck เนี้ยมันจะต้องมีความทรงพลังแบบเอาไว้ข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่งในแง่นี้ได้นะว่าแม้ไอ้พวกมอนสเตอร์พิธีกรรมเหล่านี้เท่าที่ดูว่า2ตัวพลังโจมตีไม่สูงครับแต่ว่าเอฟเฟกสามารถที่จะสังเวยมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปพร้อมๆกับตัวมันเองได้ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่น่ากลัวน่ากลัวนะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ p u r e t i s the Nouvelle เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวล3พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,850 แม้จะบอกพลังโจมตีไม่สูงกันเนาะแต่พลังป้องกันก็ 1,850 กันหมดนี่แหละแล้วทีนี้การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดชื่อ Recipe อัญเชิญมาเอฟเฟกการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบครับแล้วตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ตกเป็นเป้าเอฟเฟกหรือตกเป็นเป้าการโจมตีเมื่อไหร่เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ Nouvelles 1ตัวที่อยู่บน field ของเรากับมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของเราหรือบน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวเช่นกันนะครับทำการ release ไปเสร็จแล้วเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวติดชื่อ Nouvelles ที่มีเลเวล4กับเลเวล5อัญเชิญจากใน deck หรือจากบนมือก็ได้ลงไปบน field แบบพิเศษครับซึ่งเอฟเฟกก็จะเริ่มฉีกนะครับผมการ์ดใบนี้ไม่ต้องตกเป็นเป้าโจมตีแต่เป็นมอนสเตอร์ตัวอื่นที่อยู่บน field ก็ได้อย่างนี้นะเราก็สามารถสังเวยมอนสเตอร์คู่กันอีกทีหนึ่งได้เพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ Nouvelles ตัวอื่นลงมาบน field ได้ด้วยประการฉะนี้และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือฟัวกราชาเดอร์นูเวลครับผมฟัวกราชาเดอร์นูเวลเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,850 การ์ดใบนี้ก็ใช้การ์ด Recipe ในการอัญเชิญพิธีกรรมเช่นกันเอฟเฟกมีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของทั้งเราและก็อีกฝ่ายหนึ่งเลือกมาได้สูงสุด 3 ใบแล้วทีนี้เอาการ์ดที่เลือกนั้นกลับไปใน deck ของเจ้าของครับแล้วเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์บน field ตกเป็นเป้าโจมตีหรือตกเป็นเป้าเอฟเฟกเมื่อไหร่เราสามารถที่จะ release มอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles 1ตัวบน field ของเราไปพร้อมๆกับมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field อีก 1 ตัวนะครับผมบน field ของเรากับบน field ของอีกฝ่ายเช่นเคยเสร็จแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles Level 5 หรือ Level 6 นะครับผมอัญเชิญจากใน deck หรือจากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เช่นกันครับคือดูแล้วพวกมันก็เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆพลังโจมตีสูงขึ้นเรื่อยๆและเอฟเฟกก็ ส่งไปยังมอนสเตอร์ที่เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะเนี่ยคือ 4 ตัวก็ตัวละเลเวลใช่ไหมคือเหลืออีก 2 ตัวก็คงเป็นตัวเลเวล5กับตัวเลเวล6นะครับผมมาเริ่มที่ไอตัวเลเวล5นี่ก่อนเลยครับผมบารัมเนียเดอร์นูเวลส์เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวล5พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,850 การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้การ์ด Recipe เพื่ออัญเชิญมันลงมาโดยเอฟเฟกก็มี 2 อย่างครับเดาทรงเอฟเฟกมันได้หมดแล้วเนาะเพราะว่าเอฟเฟกมันก็มี 2 อย่างแล้วมันก็จะพูดคล้ายๆกันว่าพออัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้วจะทำอย่างงู้นได้แล้วพอมีมอนสเตอร์ถูกโจมตีอะไรเงี้ยก็จะทำให้สังเวยมอนสเตอร์เพื่อที่จะอัญเชิญตัวพิธีกรรมตัวต่อไปลงมาได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วทีนี้ไอ้การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยใช่เลยครับผมประโยคแรกเปิดมาคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกการ์ดติดชื่อ Recipe 1 ใบนะครับผมหรือเป็นการ์ดติดชื่อ Nouvelles ก็ได้นะครับเลือก1ใบนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วก็ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับผมคือเลือกมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวครับผม release มอนสเตอร์ตัวนั้นไปวงเล็บง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ยนะพอ release เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles 1 ตัวที่เป็นเลเวล6นะครับเลือกจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้เลยโดยเอฟเฟกต์เนี้ยเบื้องต้นมันจะใช้งานใน turn ของเราได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไอตัวบาราเนียตัวนี้นะครับมันถูกอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles นะครับซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ 2 ของไอตัวที่ผ่านๆมานะครับตัวไหนที่แบบอัญเชิญตัวเลเวล5ได้เนาะตัวการ์ดใบนี้ก็จะมีเงื่อนไขนี้เพิ่มเข้ามาคือถ้ามันถูกอัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Nouvelles นะครับเอฟเฟกต์อันเนี้ยก็จะสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนสังเกตว่าต้องมี trigger ในการที่แบบมีการใช้งานเอฟเฟกต์มีการโจมตีเข้ามาที่ตัวนั้นอะไรแบบนี้แต่ไอ้การ์ดใบนี้นะครับอยู่ๆแม่งเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้โง่ๆเลยครับผมเป็นมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีก็จะโดนเขมือบไปนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมามอนสเตอร์พิธีกรรม The Nouvelles ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบากรีเอล The Nouvelles ครับผมบากรีเอล The Nouvelles เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,850 ครับซึ่งวิธีจำพลังโจมตีของมันง่ายมากเลยนะครับอันนี้ทวนให้เลยเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับเอาจำนวนเลเวลคูณ 400 ก็ได้ตัวเลขพลังโจมตีของมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles กันแล้วล่ะครับโดยตัวนี้ก็เกิดจากการใช้การ์ด Recipe ในการอัญเชิญพิธีกรรมลงมาเนาะเอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกใช้งานได้ทีละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบบน field ตอนนี้นะครับผมเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles เรายังจะสามารถ release มอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เท่าที่เป็นไปได้ครับคือพอมันเน้นถึงเรื่องของการ release อะไรพวกนี้เยอะนะผมว่าการ์ดพวกนี้มันเหมาะแก่การเอาไปเล่นกับไอ้พวกการ์ดมอนสเตอร์ที่แบบมีเอฟเฟกว่าไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดนี่เจอเอฟเฟกของไอ้พวกภูตสถิตในจานอาหารแบบนี้นะครับโดนเข้าไปก็น่าจะถูก release ไปโดยไม่สามารถขัดขืนได้เลยนั่นเองครับแล้วเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือ turn ของเราหรือ turn ของอีกฝ่ายเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายมาได้ 1 ตัว Release Monster ตัวนั้นทิ้งไปเสร็จแล้วนะครับผมเราจะสามารถเลือก Hungry Burger 1 ตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับซึ่งอันนี้ผมขอสรุปเท่าที่ผมเข้าใจแล้วก็หาข้อมูลที่เกิดไว้เบื้องต้นนะว่าไอ้พวก Nouvelles นะครับผมมันมีความเป็น cuisine อยู่มันก็จะมีความเป็นคอร์สอาหารที่ดูแล้วน่าจะ full course นะครับคือไล่ไปไล่มาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆมากันทีละเลเวลทีละเลเวลอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาหารค่อยๆมาเสิร์ฟทีละจานทีละจานแล้วผมก็ไปเจอข้อมูลหนึ่งว่าไอ้จานของ Nouvelles Cuisine เนี่ยนะครับมันจะเสิร์ฟปิดด้วยเบอร์เกอร์ไอ้จานที่ทุกคนเห็นมาเนี่ยอาจจะมีแบบว่าพวกเนื้อพวกปลาพวกผักอะไรพวกนี้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ปิดไปที่เบอร์เกอร์สังเกตได้จากการที่ว่าบาร์กรีเอลตัวนี้นะครับมันปรากฏขึ้นมาแล้วเอฟเฟกของมันก็จะโยงไปยังการเตรียมอัญเชิญตัวเบอร์เกอร์ลงมานั่นเองครับซึ่ง Hungry Burger ที่ว่าก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับคือ Hungry Burger เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,850 ฟังอีกครั้งว่ามันคือมอนสเตอร์เผ่านักรบครับผมหมดกันเลยภาพนักรบที่เราเคยคุ้นเคยกันว่าต้องถือดาบถืออาวุธอะไรพวกนี้นะครับไอตัวนี้อาวุธของมันคือเขี้ยวที่อยู่ในส่วนของขนมปังเบอร์เกอร์เท่านั้นนะครับและไอตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับก็มีเงื่อนไขแค่ว่าถูกอัญเชิญได้โดยการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมที่ชื่อว่า Hamburger Recipe เท่านั้นเลยครับผมอ่ะก็เป็นการ์ดใบนี้นะครับคือไอตัวเนี้ยผมเคยเห็นมันมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยครับผมเล่น PS1 อ่ะถ้าเป็นการ์ดทางการถูกวางขายก็ประมาณปี 2000 นะครับผมใครที่เกิดตอนการ์ดใบนี้วางขายก็คือจบมหาลัยแล้วนะแล้วทีนี้ไอ้การ์ดใบนี้แหละครับมันก็จะมีตัวอัปเกรดของมันเนาะกลายเป็นไอ้ตัวนี้ด้วย Angry Burger ครับผม Angry Burger เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 6 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,850 การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้การ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Recipe ในการอัญเชิญพิธีกรรมลงมา ซึ่งถามว่าไอ้ตัวนี้เกี่ยวอะไรนะครับเกี่ยวตรงที่ว่าเอฟเฟกของไอตัวสุดท้ายของตัว The Nouvelles เมื่อกี้ทุกคนจำได้เนาะว่ามันใช้เพื่ออัญเชิญ Hungry Burger ออกมาได้ ซึ่งกล่าวคือไอตัวเมื่อกี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อัญเชิญตัวเมื่อกี้เราอัญเชิญไอตัวนี้ได้เพราะว่าตามกฎแล้วเนี่ยให้นับว่าไอตัวนี้มันคือ Hungry Burger นะครับผมอ่ะก็ถือว่าสามารถที่จะใช้เพื่ออัญเชิญตัวนี้ลงมาได้ และควรจะใช้ตัวนี้เพราะว่า 1 พลังโจมตีมันสูงกว่า 2 คือมันจะมีเอฟเฟกให้ใช้งานอยู่พอสมควรเลยครับผมเอฟเฟกของตัว Angry Burger นะครับผมหรือก็คือในนามแฝงว่า Hungry Burger ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟก3อย่างเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือเราสามารถโชว์การ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือนะโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูครับเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วก็เอาการ์ดใบนี้สับกลับเข้าไปใน deck ครับผมซึ่งตรงนี้ก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าดูจากพวกอาหาร full course ของ Nouvelles เหล่านั้นแล้วเนี่ยมันก็จำเป็นต้องให้ Angry Burger ตัวนี้มาในภายหลังสุด แล้วถ้าเกิดว่าเรามีไอ้ตัวนี้อยู่เราก็เอากลับเข้าไปก่อนเสิร์ฟคอร์สที่มาเป็นตัวแรกๆก่อนเสร็จปุ๊บค่อยเอาไอ้ตัวนี้มาเล่นทีหลังครับแล้วก็ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน field แล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้มันต้องโจมตีมาที่การ์ดใบนี้นะครับและเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้เลยใช้งานได้ใน turn ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งเลือกมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field มา 1 ตัวนะครับผม release monster ตัวนั้นไปเสร็จแล้วเลือก Hungry Burger 1 ตัว จากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับ โดยเขาบอกว่าต้องเป็นตัว Hungry Burger ที่มีพลังโจมตี 2,000 นะครับ กล่าวก็คือไอตัวเมื่อกี้ใดๆก็ตามแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่น Angry Burger เพื่อให้เอฟเฟกมันโยงถึงกันได้อะไรเงี้ย ก็ใส่ตัว Hungry Burger เข้ามาสักหน่อยก็ได้ครับ โดยมอนสเตอร์ก็จะหมดไปนะครับผมมีหลักๆแค่นี้เลย ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดเวทมนต์กับดักของ Nouvelles ทั้งหลาย มาเริ่มที่การ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยครับผม Nouvelles Auberge à Table เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เปิดใช้งานเสร็จแล้วเลือกการ์ดติดชื่อ Recipe 1 ใบจากใน deck หรือจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และเอฟเฟกต์ที่2นะครับ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวจากบนมือของเรานะ เอาการ์ดใบนั้นไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck เสร็จแล้วก็จั่วการ์ดจาก deck 1ใบครับ แล้วเอฟเฟกต์ที่3นะครับก็คือในตอน end phase ของเราเราสามารถที่จะเลือกการ์ดในสุสานของเรา 2 ใบ โดยในนั้นจะต้องมีการ์ด Recipe ด้วยเลือก 2 ใบนั้นนะครับผมจัดเรียงตามใจชอบเลยนะครับใบไหนอยู่บนใบไหนอยู่ล่างเสร็จแล้วเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck หลังจากที่เราเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ก็จั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมา 1 ใบครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Lucette de Nouvelles Nouvelles Recipe รวมเล่มครับผม Lucette de Nouvelles Nouvelle Recipe รวมเล่มเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมชื่อการ์ดมันจะยาวไปไหนวะเนี่ยนะการ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมตราบใดที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles อยู่นะครับมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายจะต้องเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตีครับผมเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตีแบบนี้นะครับผมจุดประสงค์เข้าใจง่ายๆเนาะก็คือการที่ว่าตั้งโจมตีไว้เพื่อรอใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าพวก De Nouvelles ทั้งหลายในการที่จะ release monster บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้นั่นเองครับและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับทุกการที่มีการ release monster ด้วยการใช้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์พิธีกรรมอีกฝ่ายจะต้องจ่าย life point 850 ครับแล้วเอฟเฟกต์ที่ 3 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่า turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมลงมาเมื่อไหร่ให้เราเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรมที่ถูกอัญเชิญมานั้น 1 ตัวนะครับเสร็จแล้วเลือกการ์ดติดชื่อ Recipe หรือการ์ดติดชื่อ Nouvelle ก็ได้ครับผมเลือกจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือเสร็จแล้วไอ้มอนสเตอร์พิธีกรรมที่เราเลือกตอนแรกนะครับเลเวลของมันก็จะเพิ่ม1เลเวลด้วยแล้วก็remark ไว้ให้ว่าไอ้การ์ดที่บอกว่าจะเอาจาก deck ขึ้นมาบนมือนั้นนะครับผมจะต้องไม่ใช่การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับและการ์ดใบต่อมาเลยครับผมบัวซีลาคาร์ด Today's Menu ครับบัวซีลาคาร์ด Today's Menu เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบถ้าทุกคนสังเกตคือใน artwork จะมีตัวพัวโซเนียอยู่ใน artwork นะครับเมื่อมีการใช้งานแล้วเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelle 2ตัวที่ชื่อไม่ซ้ำกันจากใน deck โชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดู อีกฝ่ายหนึ่งเลือกมา1ใบครับผมเอาไอ้มอนสเตอร์1ตัวที่อีกฝ่ายเลือกนั้นเนี่ยขึ้นมาบนมือของเราส่วนไอ้ตัวที่ไม่ได้ถูกเลือกก็เอากลับเข้าไปใน deck นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการ์ดที่ถูกเอาขึ้นมือของเรามานะครับผมการ์ดใบนั้นเป็นเผ่าอะไรเราจะสามารถเลือกการ์ดดังนี้จากใน deck หรือจากสุสาน1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยครับถ้ามอนสเตอร์ Nouvelles ที่ถูกเอาขึ้นมาบนมือเมื่อกี้เป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์เราสามารถเอาการ์ดที่มีชื่อว่า Lucette de Poisson ตำราอาหารปลาเพิ่มขึ้นมาบนมือ แต่ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Nouvelles ที่ถูกเอาขึ้นมือนั้นเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบ เราสามารถเอาการ์ดที่มีชื่อว่า Lucette de Viande ตำราอาหารเนื้อเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมซึ่งพวกมอนสเตอร์ de Nouvelles ที่เล่าให้ฟังไปตัวพิธีกรรมพวกนั้นเนาะมันก็จะเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบเผ่านักรบสัตว์อยู่แล้วนะครับก็จะสอดรับมากับเอฟเฟกต์เมื่อกี้ได้แล้วไหนๆก็พูดถึงเมนูเนื้อเมนูปลาแล้วนะครับก็มากันทีละใบครับผมใบแรกเลยครับผม Lucette de Poisson ตำราเมนูปลาเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมประโยคแรกเขียนมาเลยนะครับเพื่อสอดรับกับพวกมอนสเตอร์พิธีกรรม6ตัวที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันใช้ในการที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles ครับโดยง่ายๆเลยก็คือว่าให้เรา release มอนสเตอร์ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเรารวมเลเวลให้ได้เท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมายนะครับหลังจากนั้น release monster เสร็จแล้วเราอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles 1ตัวจากบนมือลงไปบน field ได้โดยถ้าเกิดว่าเราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เพื่ออัญเชิญตัวที่มีชื่อว่า Velia Base de Nouvelle นะครับก็คือเป็นไอตัวเลเวล1เลยเนาะมันจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาด้วยนะครับนั่นก็คือว่าเลือกการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดชื่อ Recipe 1ใบจากใน deck หรือจากสุสานนะครับเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยโดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ซะเองนะครับก็เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมแบบแนวเมนูเนื้ออย่างเงี้ยอย่างการ์ดใบนี้เลยนะครับผม Lucette de Viande ตำราเมนูอาหารเนื้อครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมที่ใช้ในการอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelle วิธีการอัญเชิญก็ไม่ต่างกัน Release Monster ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเรานะครับผมรวมเลเวลให้ได้เท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมตัวเป้าหมายเสร็จแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles 1ตัวจากบนมือลงไปบน field โดยเอฟเฟกต์นี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ชื่อ Confirus de Nouvelle มันจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาด้วยครับคือมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตี ซึ่งการเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตีในแง่นี้ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าพวกมันพร้อมแล้วที่จะเข้าเงื่อนไขว่าทำให้เรา release monster ที่ตั้งโจมตีบน field ของอีกฝ่ายเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมในลำดับต่อไปออกมาได้ครับซึ่งคิดไปคิดมามันก็น่ารักดีนะครับกับการที่ว่าการที่แบบ release monster อีกฝ่ายหนึ่งไปอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นเครื่องสังเวยเพื่อให้อาหารจานต่อไปออกมามีความหลอนอยู่ประมาณนึงได้ และการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Concours de Cuisine การประจันหน้าอาหารแบบเชือดเฉือนครับผมการ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Pendulum ติดชื่อ Nouvelles จากใน deck จาก Extra Deck หรือจากบนมือก็ได้ครับพร้อมกับมอนสเตอร์ Pendulum ติดชื่อ Particiel 1ตัวเอามอนสเตอร์อย่างละ 1 ตัวเนี้ยเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเรา แล้วพอเราอัญเชิญออกมาอย่างละตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับผม turn นั้นนะถ้าเราจะใช้มอนสเตอร์เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ fusion Synchro Xyz หรือลิงก์ก็ตามนะครับผมเราสามารถใช้ได้เฉพาะตัวติดชื่อ Nouvelles แล้วก็ตัวติดชื่อ Particiel เท่านั้นนะครับแล้วเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าในช่วง main phase ของเราเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมไปเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field 1ตัวครับผมมอนสเตอร์ตัวนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 200 คูณจำนวนการ์ดติดชื่อ Recipe ที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับและการ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดกับดักกันบ้างครับผม Lucette de Spécialité ตำราที่เชฟภาคภูมิใจเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ถ้าเชฟภูมิใจขนาดนี้จะเคาน์เตอร์ทรงไหนวะเนี่ยนะเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่างนะครับสำหรับการ์ดใบนี้เนาะแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือ ถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles อยู่นะครับแล้วมีการใช้งานเอฟเฟกต์มอนสเตอร์เวทมนต์กับดักขึ้นมาเมื่อไหร่เปิดใช้งานเคาน์เตอร์ใบนี้ซึ่งก็ทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดที่ใช้งานเอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไปซึ่งไร้ผลอย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Nouvelles ที่อยู่บน field ตามเงื่อนไขเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ Nouvelles ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ Nouvelles การ์ดที่เอฟเฟกต์ถูกทำให้ไร้ผลนั้นนะครับจะต้องถูกทำลายไปด้วยและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Hungry Burger ลงไปบน field แบบพิเศษเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมไปนะครับเสร็จแล้ว release monster บน field ของอีกฝ่ายเท่าที่เป็นไปได้ครับเรียกว่าเอามอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายขึ้นเขียงเป็นเครื่องสังเวยให้หมดไปเลยนะครับผม <laughs> ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่โหดๆนะและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Lucette the Personal Staff Recipe ครับผม Lucette the Personal Staff Recipe เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้ก็จะมี2เอฟเฟกต์ด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับก็คือเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรม 1 ตัวที่อยู่บน field ของเราเสร็จแล้วอัญเชิญ Nouvelles Token ลงไปบน field ของเราแบบพิเศษ 1 ตัวครับผมโดยเจ้า Nouvelles Token ตัวนั้นนะครับผมจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าปีศาจธาตุมืดเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน 50 ครับผมอันนี้ลองถ่างตาดูแล้ว 50 จริงๆครับผมไม่ใช่ 500 นะครับพลังโจมตีน้อยๆนะแต่ทีนี้เลเวลของมันนะครับจะไปเท่ากับไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกตอนต้นนะและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยนะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักเราสามารถส่งมันลงสู่สุสานไปได้พอเราส่งการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ลงสู่สุสานไปเสร็จแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Nouvelles 1ตัวจากบนมือของเรามาซึ่งไอตัวนั้นนะครับเลเวลเท่าไหร่ให้เรา release monster บน field กับบนมือของเราให้มีผลรวมเลเวลเท่ากับไอมอนสเตอร์พิธีกรรมตัวบนมือนั้นแล้วก็อัญเชิญพิธีกรรมมอนสเตอร์ Nouvelles ตัวนั้นลงไปบน field ได้เลยทีเดียวเชียวครับก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญพิธีกรรมนะครับซึ่งการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดกับดักการ์ดกับดักไม่มีการ์ดกับดักพิธีกรรมนะครับแต่ว่าก็ให้เห็นว่าการ์ดใบนี้มีคุณสมบัติของการกลายเป็นการ์ดพิธีกรรมได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับหมดไปนะครับผมกับพวกการ์ด full cost ทั้งหลายที่อยู่ในซีรีส์ของ Nouvelles เหล่านี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับซึ่งสำหรับผมผมถือว่าทึ่งมากที่แบบว่าแม่งเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเฮ้ยตัวนี้สังเวยเพื่อเรียกอีกตัวหนึ่งที่มีเลเวลสูงกว่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจบลงที่แฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยนะมีความหลากหลายมากจริงๆครับผมสำหรับซีรีส์นี้ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ค่อยเห็นมีการพูดถึงกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้จักใครเคยเล่นใครที่แบบสนใจซีรีส์นี้บ้างอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ